ดู47ท่อลั่นครับผม ไถผาน5ครับผาน5ใส่ท่อลั่นแล้วก็ กองเปียก ครับผม เขาจะปลูกอ้อยครับ ขณะขับไปตั้งไกลแล้วครับผม ท่อยังดังอยู่เลยครับ รถวัยรุ่นครับผม ไหนกันไหนกันหนึ่งอ่ะ เจ้าของบอกใส่เกียร์หนึ่งครับผม เกียร์หนึ่ง มันรอบเท่าไหร่ครับเนี่ย รอบ 2,000 ถึงไหมครับเนี่ย แต่ท่ออย่างดังครับ ตามสไตล์วัยรุ่นครับผม โอ้โหซัดต่อ นี่ เนี่ยโดนเต็มๆเลยครับ ต่อแน่นอนเลย นี่ แต่ ต่อใต้ดินนะครับ ฟงดงบัดนึงครับผม เขาจะ ปลูกอ้อยครับผมนี่ ดินแข็งๆนี่เหมือน เห็นบอกว่าใช้ริปเปอร์มา ระเบิดด้วยครับผมใช้49มา ระเบิด มีหว่านปุ๋ยรองพื้นด้วยครับ เหยียบอย่างเดียวครับผม ดินทรายฟูๆนี่บางทีมันก็ต้านผานเหมือนกันครับผม มันชอบจะถูไปเรื่อยครับ ก็ไถลึกอยู่นะครับถ้ารถ47แรงนี่ ก็ไถลึกอยู่ น่าจะกดผานจำแล้วครับ เพราะว่า95ผมนี่ถ้าไถเบาๆนี่ก็ไถเท่าคันนี้เลยครับนี่ความลึกนี่ เป็นผาน5ครับผม